สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่บ้านเอรีก็ปรับพื้นที่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ช่วงรอบบ้านนะคะ เอาสั่งลูกหินคลุกนะคะ มาลงสองคันรถนะคะสองคันรถ หกล้ออ่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ อ่าก็กำลังจะถอยหลังเข้ามาเท ด้านนะคะ ด้านในหน่อย เดี๋ยวมันจะติดต้นมะม่วงนิดหน่อยนะคะ เทเท่าที่เทได้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวก็โรยได้ ตรงตรง ยาวยาวยาว
เดี๋ยวเท เทลูกหินหน้าบ้านนะคะ
เอฟเอฟเอฟ พอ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 
เอาไปเลยไปเลยลาดเลย
ลาดเลยลาดเบาๆ
เดินหน้าลาดเลย
เออไปไป
ไปไป ไปไปไปเลย
โอเคโอเคครับ
เออ
ไป
เออ อ๋อ เออเอาดำลงเดี๋ยวติดกิ่งไผ่
เอาไก่ไก่
เออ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 
เออ โอเค
ป้า
ตรงนี้จะเป็นก่อนเทอีกคันหนึ่งนะคะ นี่ไม่รู้ทำถูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ ฝาดเศษใบไม้แล้วก็ต้นหญ้าถางหญ้าก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเทกันไปเลย นี่นะคะจะเป็นคันที่สอง อ่ะอันนี้จะเทขยักขยักขยักไป อันนี้จะเป็นรอบ อ่ารอบบ้านนะคะอ่ะเดี๋ยวเทต่อไปเลย ขยักขยักไว้ นะคะ จะได้ เกลี่ยง่ายด้วย
อย่าทำให้เรางานหนักสิ
นี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ได้เปล่า ฟ้องก็ได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะนี่เดี๋ยวเรา จะมาเกลี่ยหินนะคะเข้าซอกเข้าอะไรตรงนี้นะคะตามซอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจ้างรถ รถมามาช่วยดันด้วยเพราะว่าแต่ตามซอกเนี้ย อ่าดันไม่ได้เดี๋ยวเราจะต้องแบบ เกลี่ยเอง แต่มันก็สูงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์ ขยะออก อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดู นี่อีกทางนะที่หัน ไปนี่อีกทาง
ไร
นี่ เมื่อกี้ใช้รถมาเกลื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ทำเองด้วย นี่ เดี๋ยวดูผลงานก่อน นี่ นี่อ้อมไปด้านข้าง อืม อ้าว ก็เสร็จจับหมดแล้วนะคะ โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค